สวัสดีครับผม OK Channel นะครับ วันนี้ผมได้กุ้งลายเสือมาครับ ตัวใหญ่เท่าแขนเลยครับ ไปคอยดูกันครับว่าผมจะเอาไปทำเมนูอะไร สวัสดีครับผม OK Channel นะครับ
จ้า สวัสดีจ้า แม่เลจ้า
วันนี้เราจะมากินกุ้งลายเสือนะครับ กุ้งลายเสือตัวใหญ่มาก
ซาชิมิ <laughs> ซาชิมิกุ้งลายเสือค่ะทุกคน
ซาซิมิ
เหมือนกระดิบ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มีสองรสครับ
แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีสองสีค่ะ มีสีเขียวกับสีแดงค่ะ โอเคเขาอยากกินสีเขียว
กินด้วยกันครับ
ไปค่ะ
ผักวัน
กินด้วยกันค่ะทุกคน โอเคเขาอยากกินซาซิมิ กุ้งสด กุ้งลายเสือแม่ก็เลยจัดให้เขาซะหน่อย มันมีน้ำแข็งอยู่ข้างล่างมันลื่นมันลื่น
อืม หืม
เดี๋ยวแม่ทำเป็นไง เห็นไหมน่ะ ลื่นเลยน้ำแข็งมันลื่น ว้าวว้าว จะลื่น ไม่ลองตัวใหญ่กันนะ เป็นไง
ข้าวนี้ก็เต็มปากอะ
<laughs> อยากกินนักสะใจเลยทุกคน โอ้ทุกคนดู ตัวนี้ ไปกันเลยจ้ะ ไป คำแรก โอ้ย
ไม่อยากเข้าปากมันหมดหรอกนะ
คน อื้อหือ
วันนี้ได้มาโดดๆนะครับ
ไม่ผิดหวังทุกคน
ซื้อจากที่ตลาดนาเกลือเหมือนเดิมครับ
อื้อหือ อืม
คำเต็มปาก
น้ำตก
อืม
อืม อืม มะระ อืม อืม ไม่ผิดหวังกุ้งลายเสือ ดีมาก อืม อืม
อืม
อืม อืม เนื้อเต็มเต็มตรงหางเลยนะ
ตลาดนาเกลือกุ้งหอยปูปลาใจหมด
อือหือทุกคนจะกินหมดไหมเนี่ย เห็นอย่างเงี้ยมันใหญ่มาก ไปค่ะคำต่อไปเลย
จะเอ๋ กินกุ้งอะไรกินกุ้งมังกรเปล่า
อือหือ
กุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือ
ติดปากอะโอ้ย แม่อยากเข้าปากได้ไง
อือหือ อือหือ ใหญ่ก็ชูไม่อยากมาเอ้ยมันขม หลานกินมาละ
โอ้ยโอ้ยเอามาป้อนด้วย อุ้ยเปลือกของเขาก็จะมีความแข็ง อุ้ย เนื้อแน่นมากเลย
อืม
ขาวๆเลย อืม
อือหือไป คำต่อไปเลยจ้ะ ตัวเดิม สองคำไปแล้วสามคำที่สาม ยั่วๆเลยทุกคน โอ้
กินเหมือนไม่ได้กินอ่ะโอ้โห
แม่ขอกินห้อยๆนี่ก่อน
หมด
อือหือ อืม
โอ้ กินกินได้ไหม
อืม น่าเต็มปาก
เอาตัวเล็กก่อนดีไหม
ตัวเล็กก่อนก็ได้โอเค เคยจะเคี้ยวออกเปล่า ยั่วๆทุกคน
จะกินตรงห้อยๆก่อน
อืมมาละ
อืม เนื้อมันจะนิ่ม
นุ่มนุ่ม อืมวางมันนี่ลูก ไปเอาน้ำแข็งวางข้างล่างเลยให้มัน สดเสมอ อืม กับมะระทุกคนอร่อย
ฉีกกินได้ไหม โคตรใหญ่เลย
อืม
อืม
โอเคจะเอาตัวใหญ่มากินไม่เข้าเห็นไหม อือหือ คนละตัวก็อิ่มแล้วมั้งอ่ะ
อืม
ตัวใหญ่ทุกคน จิ้มน้ำแข็งยาวแล้วมั้งอ่ะ หลานเล่นปนเป็นเป็นอยู่ข้าง ขอลองขอลองซีฟู้ดสีเขียวน่ะ ทุกคน คือดีมากอะทุกคน
โอ้
กินกับมะระ
มันนะมาล่าไม่ได้กินตั้งนานนะ
ราชินีมะเขือราชินี อิ่มคนตัวอิ่มไหม นุ่มละมุนลิ้นเลยทุกคน ต้องซดน้ำตาม อืม อืม แตงไทยอ่อน
อร่อยจนพูดไม่ออก
ไม่ยังไม่หมดตัวเลยอ่ะเออ ตัวใหญ่มากทุกคน
หน้าขาวเนาะ
อืม แก้มมะระ กินกุ้งทีไรแมงวันจะเยอะทุกทีกุ้งหมึก
ยิ่งหมึกโอ้โห
อาหารทะเลนะ อืมอืม ลื่นน้ำแข็งทุกคน อืม เอา ครับมะเขือคนนี้มาวางบนน้ำแข็งแล้วมันกินมันเย็นชื่นใจ
กินจนกุ้งติดฟันละ
น้ำมูกไหลเลย
อย่าให้คนลองจับเนื้อมันมาก เนื้อแบบโอ้โห ฮะ แน่นมาก
นั่น อืม อืม
โห แมงวัน รวมทับกัน
คุ้มอ่ะ คุ้มค่าทุกคนที่ซื้อมา ราคานี้ นั่งซื้อมานี่ที่ที่กินมีตัวใหญ่ สามตัวโล มีเต็มซื้อตัวใหญ่มาสองตัวแล้วก็ตัวเล็กลองตัวเล็ก ตัวเล็กก็ห้าตัวโลทุกคน ซื้อมาสองไซส์วันนี้นะคะ กินน้ำ มะระแก้เลี่ยน
โอ้มือสั่น ดูปากนะ
โอเคจะหมดตัวเปล่าอะ
มองรู้
แม่ตัวเดียวแม่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
สองตัวก็อิ่มแล้วเนี่ย
อืม
ปากเต็มไปด้วยอะไร
อืม
นี่ยังมีหัวมันอีกนะ
หัวมันเอาไปต้มไปแล้ว
อะไรกระโต๊ะเซมัด
แม่ไม่ไหวแล้วนะ อิ่มละกินแค่ตัวเดียวอิ่มละ
เหรอ
อืม ตัวมันใหญ่อะ เห็นอย่างเงี้ยตัวใหญ่มากเลยนะ สู้ๆทุกคนเดี๋ยวแม่จะลองกินตัวเล็กดูดิว่ามัน เนื้อมันจะเป็นยังไง
ตัวเล็กแบบยัดเต็มปากอร่อยเลย
โอเคกินตัวเล็กไปตัวแล้วเนาะ อืม กรอบๆต้องเรื่องกรอบๆ กรุบกรอบๆก่อน
คือกินกุ้งยักษ์อ่ะ
ดีอ่ะ
อืม อืม
อือหือ ละมุนลิ้นจัง อืม อืมอันนี้ใครกินอ่ะโดนหนูแทะเหรอ
โดนหนูแทะ
เหมือนหนูแทะ
<laughs> โอ้อิ่มอะ
ลองไหม
ไม่ไหวมากเลย
ลองไหมจากกล้องลองไหม นะฮะจากกล้องลองทุกคน จากกล้องแม่ผู้อยู่เบื้องหลังทุกคน ลูกสาว
จ้ะ
อืม กรุบกรุบอร่อย อืมอืมอืม ไม่ได้ลูก
ผมอิ่มแล้วไม่ไหวจริงๆ
เอ็ม มาก็มาไหวทุกคนไม่ไหวแล้วคำสุดท้ายอิ่ม มันใหญ่เนื้อมันแน่นมากทุกคนเนื้อมันเยอะมากมาก ไม่ผิดหวังเลยนะที่แม่ซื้อกุ้งลายเสือมานะคะเนี่ยทุกคน
สุดท้ายก็กินได้แค่นี้
อืม อยากโอเคก็เห็นพริกอะไรกินกับกี้ กินเขาอยากกินแม่ผ่านนาเกลือเมื่อวานนาเกลือพัทยา เลยเห็นเลยจัดให้เขาซะ ผมอยากเลยโอเค หน่อยแล้วทุกคนอิ่ม เนื้อมันแน่นเยอะ เห็นอย่างนี้นึกว่ามัน ไม่พอกินที่ไหนเพราะลองกินดูมันเยอะมากๆเนื้อมัน แน่นๆ คือดีมากทุกคนสมราคา เนื้อมันดีมาก ไม่ผิดหวังเลยกุ้งลายเสือไปสำหรับวันนี้
มีเพียงแค่นี้แหละครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้แม่กับน้องโอเคด้วยนะคะขอบคุณมากๆจ้า
ขอบคุณในการรับชมครับ